สวัสดีครับผมตอนเย็น กับบรรยากาศประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับผม วันนี้อยู่กับอาจารย์หน่อยนะครับผม สองร้อยสิบ เอฟ หก ค่ายสวิตโมนะครับ เปิดคลิป คันแรกที่ ที่เด็ดเสียเอ็มครับผม รถดอเมืองศรี เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ดาวไฟ สามสัตว์แต่งรอครับ บารมีพ่อแม่ครับ ฝีมืออาจารย์หน่อยครับผม จับระรับน้ำไปเลย <laughs> ทางออกบอก็จะ โหดๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ฝีมือการสรุปแบบ ธรรมดาธรรมดา ของอาจารย์หน่อยครับผม แดดกำลังออกกำลังทำงานในเต็มที่สามมือครับผม ครับเปิดคลิปที่รถเสียเอ็มนะครับ ผมทีให้ เจแววนะครับขอบคุณ หน้านะครับที่ใช้บริการทีมงานเฮา ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผม รับเหมาถมที่นะครับผม ขุดสระขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ปรับ ปรับไรหน้านะครับตีปลานะครับขุดหัวหลอกคลองทำถนนนะครับหลอกบึงนะครับ ปรับให้ปรับหน้านะครับผมอิฐหินปูนทรายนะครับหินลูกรังก็มีให้พร้อมบริการนะครับ หินลูกรังงามๆนะครับเลือกไว้ให้อย่างดีครับแดงจึงครึ่งนะครับมีแต่ขี้หินกักษาครับผม <laughs> ขอบอกเป็นภาษาอีสานเฮานะครับผม บริการทุกระดับประทับใจครับบริหารงานโดยหนุ่มออย คนหน้าฝันครับผม วันนี้ก็จะได้งานหน่อยนะครับ ได้ให้หน้าใหญ่นะครับตั้งแต่มีแมคโคร เป็นของเจ้าของนะครับ สนุก ในให้หน้านะครับเฮ็ดให้หน้าให้ใหญ่นะครับ เฮ็ดขยายไป เรื่อยๆครับปีละเล็กปีละน้อยนะครับ ฝีมืออาจารย์หน่อยการนอกหน้าให้หน้านะครับ จับระดับน้ำมาเลยครับผมมีว่าบ่หาบครับ <laughs> ฝนตกดีหลายครับพี่น้องปีนี้ปีหกหกเฮา น้ำท่วมเมืองอุบลเบิดครับก็เป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเฮานะครับ ชาว ทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับที่โดนน้ำท่วมนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสู้ๆนะครับวิกฤต ขอให้ผ่านวิกฤตน้ำท่วมไปโดยเร็วนำกันนะครับผมสายแบกสีมือใหม่ครับส่งเข้าประกวดครับ เปิดคลิปที่ที่เด็ดเสียเอ็มครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบครับตามมาด้วยเขียวครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม ผู้บ่าวเขียวนะครับ ทีมงานเรามีแต่ หนุ่ม หนุ่มๆนะครับรอๆนะครับ <laughs> ทีมงานวัยรุ่นครับ ถึงจะวัยรุ่นแต่ประสบการณ์ทำงานนะครับ ก็ ถึงจะไม่หลายปีนะครับ ประมาณ สี่ห้า ปี หก ปีนะครับ แต่ประสบการณ์ในการทำงาน ฝีมือ ในการทำงาน รับประกันครับคุณภาพแน่นอนครับไม่ผิดหวังครับ ใครที่พ่อแม่พี่น้องที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ สอบถามได้นะครับใครที่เคยใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ครับ บ่มีผิดหวังครับ บริการทุกระดับประทับใจครับ ด้วยบริหารงานด้วยหนุ่มออยคนล่าฝันครับ กับ มือหนึ่งเรานะครับ อาจารย์ หน่อยคนสู้ชีวิตนะครับ กับอาจารย์ประหยัดหน่อยเอาหวานนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทีมงานนะครับ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการงาน ที่เขามาเรื่อยๆ ปีหกหกจะเข้าปีหกห้าโอ้ปีห้าหกหก โอ้หกห้าจะเข้าปีหกหกนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับที่เว้า <laughs> ติดขัดเนี่ยนะครับ ยังการเว้ายังอยากให้อายคำเว้าเจ้าของอยู่นะครับ <laughs> มาดูความเร็วความไวของค่ายซูมิโตโมนะครับ เร็วแรงประหยัดไม่ผิดหวังครับ สู้ดินแข็งครับ ต้องค่ายซูมิโตโมนะครับผม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ครับ รอเราเอาการนะครับ ดูจากรูปเสือนะครับ ที่อยู่ตรงแขนนะครับนี่ครับ รูปเสือนี่ครับ เร็วแดงแล้วครับ รูปเสือครับ เร็วแดงน้ำรูปเสือบ่จะครับ <laughs> รอเราเอาการนะครับ ซูมิโตโมเรา ถ้ามีตังก็อยากจะแต่งรออยู่นะครับ แต่ตอนนี้หาตังใช้หนี้ไปก่อนครับ โอ้ย ปีนี้เมื่อยนะครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับ ได้ได้เท่าแก่ก็คือจะเป็นคือกันนะครับ กับราคาน้ำมันแพงราคางานก็ถูกนะครับ งานพระ หน่อยครับ งานหลายอยู่ครับแต่เฮ็ดบ่ได้ครับ เพราะว่าติดกับปัญหา ฝนตกดีนะครับ ปีหกหกโอ้ปีหกห้าเฮานะครับ เอาสู่กันใหม่นะครับ ทุกเฒ่าแก่นะครับ ปีหกหกที่จะเข้าที่จะถึงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้เฒ่าแก่สู่ผู้สุขคนนะครับ สู้ๆครับ จัดไปครับทีมงานเสียออยดินด่วนสายแบกสีใหม่ครับ เสียนี้เสียไม่ได้ครับผม ธรรมดาก็ใส่ร้ายกูนี่นะครับ แต่ว่าทางออกบ่อยากนวมๆเนี่ยนะครับอุ้ยพลังร้อยเจ็ดห้าครับ ออกบ่อนึบๆเลยครับ ทีมงานคือบอสลับหล่องแดนน้ำแน่นอน ไปแล้วครับเขียวครับ ท่าสีใหม่นะครับ ปูพื้นดำกับท่าสีใหม่นะครับ เอา ผมมีเงินซื้อรถใหม่กับท่าสีเอานี่แหละ <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณทีมงานเฮานะครับ ที่ขยันขันแข็งนะครับสู้ๆครับ งานยังรออีกเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็ถมทีให้น่าจะคล้องไปก่อนครับ คอยถมทีงานชาวบ้านหาเงินนะครับอันนี้ นี่ครับอาจารย์หน่อยแต่งทางไปแล้วนะครับ จิแต่งทาง เข้าไปจุดกลางเลยนะครับการอ่านงานนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมมุมหนึ่งครับ นี่เป็นหน้าของเจ้าของนะครับ หน้าของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองเองนะครับ มีตาไฮใหญ่ๆครับ เขาปีนี้ก็งามอยู่ครับเบิ่งสิครับ บ่มีหญ้าเลยห่วงเป็นห่วงครับ ฝีมืออาจารย์หน่อยครับ ซื่อเลย ซื่อดีขนาด <laughs> จับระดับน้ำไปเลยครับบ่มีว่าบ่หาบครับ <laughs> สุดยอดครับบรรยากาศยามแลงเฮานะครับ เบิ่งนะครับที่หินลูกรังครับ งามๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ใครต้องการนะครับ ติดต่อหนุ่มบอยคนล่าฝันมาได้นะครับ ครับ ติดต่อทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองมาได้นะครับราคาเป็นกันเองครับ มีไว้พร้อมบริการพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ หินลูกรังงามๆครับ นี่ครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศให้นาให้นาตอนแรกครับ ลมโซยๆนะครับ ลมหนาวกระเดิมเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ก็เป็นสวนยางนะครับสวนยางของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ ได้ได้เสริมนะครับ แต่ปีนี้ก็วิกฤตนะครับวิกฤตกับ การงานนะครับ เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับตะเวน จะตกดินช่วงสี่โมงแลงนะครับผม บรรยากาศทุ่งนางามๆครับผม อนาคตข้างหน้ามองที่แปลงนี่ก็จะเป็นให้หน้าเบิดนะครับ นี่จะให้อาจารย์หน่อยนะครับ ลอกรับให้ฝายขึ้นมาเลยนะครับเฮ็ดเป็นให้เดียวขึ้นไปหอดป่ามันเลยนะครับผม ให้นี่ก็จะแท่งเป็น ลายรองมาแนวนะครับ ลายรองมาแนวครับ ลายขวางมาแนวเลยครับ เวลา แบ่งให้ลูกให้ร้านไปกะ เป็นให้ไผให้มันไปเลยครับให้ผู้ละให้ไปเลย <laughs> ให้ใหญ่ๆไปเลยครับ เฮ็ดข้าวพอได้กินเอานะครับหน้าบ่หลาย <laughs> นี่ครับการทำงานกลางว่านแผนนะครับของอาจารย์หน่อยครับคนสู้ชีวิตครับ จะเฮ็ดทางนะครับยิ่ง เข้ามาทางกลางนี่นะครับซื้อต้นไม้ต้นกรุงต้นนี้นะครับแล้วก็จะไม่โคยืนอยู่กลางนะครับ จ้วงจ้วง ขึ้นสองฝั่งเลยครับบ่ต้องแต่งทางให้หลายเส้นนะครับ ยิ่งทางเส้นตรงเข้ามาเลยนะครับ การทำงานนะครับของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับนั่นก็อาจารย์คำไมเขียววิไลครับ มือหนึ่งประจำทีมงานเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามส่องออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนี่นะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไผ กดไลค์กดแชร์ไผเข้ามาเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอขอบคุณขอบคุณ จากใจ หนุ่มว่าคนลาฟันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับจากใจหนุ่มออยคนล่าฝันครับผม